เตยไม่รู้นอนก้อยไข่นะเอ็นดูนี่ ไม่รู้นอนก้อยไข่ เตยนอนก้อยตรงนี้ทุกวันเลยเหรอ ไม่ทราบว่าน้องเตยนอนก้อยไข่ ฮะ นอนก้อยไข่ น่าเอ็นดูเบอร์ดีมากตัวนี้ ไม่รู้หมาใครเหมือนปะนี้มั้งนี่ มันน่าเอ็นดูว่าเปิดเลยหมาแถวนี้ โง่กันไหน น่าเอ็นดูอีตายหมาตัวนี้ ใช่ล่ะ พอก็ว่าน่าเอ็นดูแล้วก็นอนเนี่ย นอนได้ทุกที่ทุกทางนี่ โครงอะไรล่ะ มานอนทำอะไรตรงนี้ ตัดเอ ได้ยินได้ไหมโล เตยไม่เข้า เตยกินข้าวแล้วไหมเดี๋ยว เตย เตย หันเลยนี่ เตยกินข้าวแล้วไหมเดี๋ยว ออกมานี่กินข้าวแล้วไหม ออกมารับลมหรือว่าออกมารับแลหนุ่ม บอกมาทีเตย เตยมารอใคร อามาเตย กะทุกๆ วันก็พยายามคุยอะ พยายามคุยกับไอ้หมาเตยทุกวันนะ ก็เผื่อใครมีสุนัข แสนจะรู้ไม่รู้ก็ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพยายามคุยกันทุกวัน หมาก็มันก็รู้ภาษานะครับ แต่ต้องใช้เวลา ลองแลแล้วกันนะครับผม